จ้อดีกว่า
หอยจ้อเท่าไหร่ หกสิบเอาเอาขีด
เออ นั่นแหละ วันนี้มาจตุจักรนะคะ มีต้นไม้เต็มเลย มาซื้อหมู
ชิม
อะไรอ่ะ
แม่พี่เขาให้ชิม
หมูย่าง นครปฐมไหนดูดิ ชิมหน่อยค่ะ
มาเอากล้องมา
เดี๋ยวนะ เริ่มใหม่ดีไหม
ไม่ชิมเลย
นี่ อือตรงนี้ขีดแปดสิบแซ่บ เอาหมูขีดนึง
หมูกี่หมู
อืม
อันนี้มีแล้ว
ไก่ไก่ไก่
อ่าอ่าไก่ให้ชิมไก่แม่
ไก่ให้ชิมเหรอ มา
อ่า
ชิมไก่อีกนะคะ อืม อืมแซ่บเบิดทุกอย่าง ดอกได้อยู่
<laughs>
ขีดเท่าไหร่จ้า ไก่ด้วยนะขีดเท่าไหร่
หกสิบครับ
อืม
พอแล้วเอาแต่หมูอะ
พอแล้วแซ่บ
ไก่ใช่ไหม
ขยะทิ้งไหนเอ่ย
เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่จ๊ะ
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบไป
ร้านเต็มเลย ยาวถึงตรงนู้นเลยค่ะ
มาอุดหนุนร้านนี้นะคะ อร่อย ถ้ามาจตุจักรแซ่บหลายเด้อ
ค่ะ มาได้เลยค่ะ
อ่าเห็นไหมป้าก็มีต้นไม้สวยๆด้วย ไปกินก๋วยเตี๋ยวไหมก๋วยเตี๋ยวที่นู่นก็อร่อย
ไปเดินไป เดินไป
เริ่มใหม่อ่ะ